สวัสดีค่ะลูกค้าต้องการความเรียวนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องไฟทรานฟอร์มเมอร์ 60 วัตต์แสงขาวนะคะ ว่าสินค้าข้างในจะเป็นยังไง เปิดเลยปึ๊บ ตรงนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ คู่มือการใช้งาน ก็มีการกระแทกนิดนึงตรงนี้ แล้วก็นี่คือตัวไฟข้างในนะคะพลาสติกใส่มากันกระแทกเรียบร้อยปึ๊บนี่ อันนี้จะเป็นปีกทั้ง 3 ด้านจะเป็นอลูมิเนียม LED นะคะ อลูมิเนียมแข็งแรงมากนะคะ ตรงนี้เป็นขั้ว E27 นะคะ มาตรฐานเขาส่งออกต่างประเทศเลยนะคะ ตัวนี้ LED ทั้ง 3 ด้านปรับมุมได้ 90 องศา ตัวนี้อลูมิเนียมแข็งแรงมากนะคะปึ๊บโอเค อันนี้เป็นขั้วห้อยนะคะ ลูกค้าจะเอาไปติดตามโกดังโรงงานติดกับคานนะคะ ใช้ขั้วห้อยตัวนี้นะคะ มีที่แขวนคล้องไว้ได้เลย ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมกันน้ำนะคะ มีสายตรงสายไฟตรงนี้เรียบร้อย มีที่แขวนนะคะ เพราะฉะนั้นเราแขวนอย่างนี้ได้เลยปึ้งเราใส่กับขั้ว E27 ตรงนี้ หมุนไปแล้วเราก็แขวนได้เลย ตรงนี้ปรับมุมองศาได้ 90 องศาปึ้ม หรือจะให้ปรับขึ้นด้านข้าง แสงก็กระจายรอบวง 360 องศา ติดกับคานอย่างนี้ได้เลย โอเคนะคะ